ในที่สุดก็ได้ลงแข่งในการแข่งขันระดับโลกสักทีนะครับทิวเวอร์นะครับติดเป็นผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับถ้า ผมเดาไม่ผิดนะครับถ้าเหมือนในอนิเมะนะครับในการแข่งครั้งนี้เป็นการแข่งขันกระชับมิตรกับเยอรมันนะครับแต่เราน่าจะได้เล่นเป็นครึ่งหลังนะครับน่าจะใช่แหละจากที่มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป ลุยกับเยอรมันในครึ่งหลังครับมาเริ่ม ถ้าเป็นตามอนิเมะเราแพ้ยับโอ้โหขนาดในเกมก็แพ้ยับอยู่แล้วนะครับเราโดนนำไปหกประตูต่อศูนย์เลยนะครับทำหาอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม มาส่งกลับหลังมาเช็คผู้รักษาประตูนิดนึงนะครับมา เราใช้กองหลังส่งไปขึ้นไปมาบอมอยู่ที่นิตะโดน tackle โอ้โหนิตะ เวนเอ้ยมาไม่ซื้อมะไม่ซื้อมาโดนโอ้โห เยอรมันเอาเรื่องว่ะนี่ขนาดยังแบบเท่าได้เห็นก็คือยังไม่มีชไนเดอร์ลงนะครับก็คือกัปตันเยอรมันนะครับเล่นกองหน้านะ มาบอมอยู่ที่เฮียวกะ เฮียวกะเฮียวกะพุ่งชนสวย โอ้เฮียวกะยังโดนเสียบไปคิดดูดิ แต่จิมนะตามมาบอลมาโอ้โหตามไม่ทันนะครับมาทีมาเสียบเอ๋ยเสียบได้ดีเสียบได้สวยมาบอลอยู่ที่เฮียวกะส่งกลับให้ซิเวอร์โอ้โหซิเวอร์ ซิเวอร์ดูกากที่สุดในทีมเลยครับโอเคหลบได้สวย โอเคหลบได้ดี ดีมากส่งไปบอลอยู่ที่ซูเปอร์ซาส่งให้เฮียวกะพุ่งชนไปทีนึง พุ่งชนไปทีโอ้โห ขนาดเล่นเป็นเฮียวกะยังดูกากเลยนะครับ โอ้ทำไมมันผิวกันจังวะเยอรมันเนี่ยฮะ อิสวะอิสวะสวยตัดบอลมาส่งให้ซูเปอร์ซาส่งกลับมาให้เฮียวกะพุ่งชนไปทีนึงพุ่งชนไปอีกทีนึง มา เอาไปกิน Tiger Shot เฮ้ยโอ้โห ขนาด Tiger Shot ที่คิดว่าแรงที่สุดในเกมนะครับ ยังยิงไม่เข้าอ่ะโอ้โหนิตาว่าจะยิงเป็นลูกยิงฟาลคอนตั้งหน่อยนะครับอดยิงครับโดน tackle แล้วโดนโต้กลับเลย มาครับผู้เล่นเยอรมันโต้กลับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะเราวิ่งตามไม่ทันโอเคทันอยู่ทันอยู่ tackle มาได้ แต่จิมนาส่งให้ซิลเวอร์ ซิลเวอร์ดูกากมากเลยครับอ๋อดีดีเฮียวกาสวย เอาไปกิน Tiger Shot โอ้โห ไม่เข้าว่ะ ยิงยังไงก็ไม่เข้านะครับต่อยซิลเวอร์สายยิงก็คงไม่เข้านะครับเพราะแบบความแรงมันพอๆกันนะ ผมอยู่ที่นี่ตาโขกลูกนี้ไม่เข้า โอ้โหเก่งจริงครับเก่งจริงครับเยอรมันเก่งจริงครับ ดีแล้วล่ะมันจะได้มันๆนะครับ มาบอลอยู่ที่ซุปเปอร์ซาหลบอย่ามาเจ้าแจ๊ะฮะ อะไรวะเมื่อกี้คืออะไร โอเคมาซีมาตัดบอลมาส่งให้ทาจิมะส่งให้ซุปเปอร์ซา ซุปเปอร์ซาหลบสวยหลบได้ดีโอ้ ซุปเปอร์ซา อ๋อในแมตช์นี้น่าจะยังไม่เอาจริงนะครับทีมชาติญี่ปุ่นน่ากำลังเก็บของไว้อยู่นะครับยังไม่ปล่อยของนะโอเค นิตะได้บอลโอ้โหนี่ขนาดนิตะนะเว้ย โดนโต้กลับอีกแล้วครับ ญี่ปุ่นโดนโต้กลับ โอ้โห ขนาดซึบาสะยังโดนหลอกอะคิดดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทาคาซึกิสวย สวย ส่งให้ซึบาสะส่งยังพลาดเลยอะไรเนี่ย มามาอยู่ที่เฮียวกะ โอ้โห หมดเวลาเรียบร้อย เยอรมันชนะญี่ปุ่นไปหกประตูต่อศูนย์ครับ เละเป็นขี้เลยนะครับ เจแปน โอ้โห น่าเสียดายมากครับ มาลุยต่อ มาเราต้องแข่งกับทีมอุรุกวัยครับ นี่คือการแข่งขันที่แท้จริงนะครับ มาลุยดีกว่าไป เปิดเกม คลิปนี้เราต้องชนะนะครับ แข่งกับอุรุกวัย เราต้องชนะให้ได้นะ ซิลเวอร์โลไปดิ โอ้โห ซิลเวอร์เล่นอะไรวะ เฮ้ย ทาจิบานะไปเอาบอลมา สวยได้เข้าได้ดี ส่งกลับมา มามาอยู่ที่เฮียวกะ พุ่งชนไปดิ สวย ส่งกลับให้ซึบาสะ ซึบาสะหลบ สวย ซึบาสะหลบได้ดี ส่งให้ซิลเวอร์ ซิลเวอร์โดนลุม โอเค หลบได้อยู่ หลบได้อยู่ ซิลเวอร์ไป ประตูแรก ประตูแรก เดี๋ยวเดี๋ยวยึกยักยึกยัก เดี๋ยวเดี๋ยวยึกยัก ส่งกลับให้เฮียวกะ เฮียวกะชาร์จ โอ้ พุ่งชนไปทีนึง เอานี่ไปกินซะ Tiger Shot เรียบร้อยไป สวย โอ้โห ได้ประตูที่หนึ่งมาแล้วครับ เฮียวกะโคจิโร่นะครับ เอสไทเกอร์ตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ Tiger Shot สวย ตอนนี้ยังไม่มีนีโอไทเกอร์นะ ซึบาสะตัดบอลมา สวย มันว่ะ มันว่ะ ซึบาสะลบเนี่ยมาเจ้าแจ้วซึบาสะ มา ได้ช็อตไปเลยระยะไกล เฮ้ย โอ้โห รับได้ รับได้อย่างไร เก่งจริงๆนะผู้รักษาประตูของอุรุกวัยนะครับ โดนอุรุกวัยสวนกลับแล้วครับในจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาใครมาเนี่ย โอ้โห อิชิซากิ มาจิโต จิโตวิ่งมาเอง จิโต จิโต สวย ได้เข้าได้ดี ส่งไปให้ซึบาสะ ซึบาสะทำไงต่อ ส่งมาให้เฮียวกะ เฮียวกะพุ่งชนไป มาดิ พุ่งชนไปอีกทีนึง เจ็บไหมล่ะ อีกทีนึง มาดิ ก็มาดิครับ โอ้โห เฮียวกะเอาเรื่องว่ะในแบบนี้ มายิงไปเลย Tiger Shot เข้าไปอีกลูกนึงไหม โอ้โห ผู้รักษาประตูแม่งคว้าบอลไว้ได้นะครับในจังหวะนี้ น่าจะได้จริงๆนะครับ ตอนนี้เราต้องตั้งใจเล่นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซิลเวอร์จะทำอะไรได้ไหมก็ไม่รู้นะครับ หลบไปอย่างสวยงาม มา banana shot โค้งไปสวยๆไป โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ ลูกนี้เหมือนส่งบอลให้ผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ เหมือนจะโดนโต้กลับอีกแล้วนะครับ เราต้องระวังกัปตันของอุรุกวัยด้วยนะครับ วิกตอริโน่นะครับ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอเค จิโตตัดบอลเอาไว้ได้นะครับ สวย ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ส่งกลับให้มิสกิไอ้คนนี้ชื่อมิสกินะครับ มิสกิทาโร่นะครับ ไม่ใช่มิสกิจุนนะครับ ชื่อคล้ายๆกันเนาะ แต่คนละคนเนาะ มิสกิถามว่าติดทีมชาติไหมติดนะครับ แต่ว่าเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นโค้ชด้วยนะครับ มาโซดาสวย โซดาเปิดบีโซน มา ไปโซดาวิ่งริมเส้นไป โอ้ โอ้ย บอลมาอยู่ที่วิกตอริโนของอุรุกวัยโอ้โหผิวมากผิวมาก เฮ้ยเฮ้ยโอเคจิโต้ตัดบอลเอาไว้ได้สวย จิโต้เปิดบอลไปโอ้โหจะส่งบอลให้คู่ต่อสู้ทำไมเนี่ยบ้าปะเนี่ย โอ้อย่างผิว เฮ้ยเฮ้ยโหเปิดบอลมาแล้วครับโดนโขกโอเคผู้รักษาประตูเรารับเราไว้ได้นะครับวากาชิมัตสึสวย อิชิสกิโอ้โหส่งบอลหาเลยเนี่ยโอเคซุปเปอร์สตาร์ตัดบอลไว้สวย เลี้ยงหลบไปดีๆอย่ามาเจ้าแจ๊สวย อย่ามาเจ้าแจ๊ได้ช็อต ไปอึชสวย อึ้งกิมกีสวย นี่กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโอซุระซึบาสะ ทำสกอร์ที่สองให้กับทีมทีมชาติได้นะครับ สวยงามมากจริงนะครับ ซึบาสะเสียบโอ้โหอะไรวะทาจิบานะเสียบโอ้โห โดนโดดหลบโอ้โหวิกตอริโน่มันก็เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยต้องระวังนะเฮ้ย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 จิโต้เฮ้ยจิโต้วิ่งไปไหนโอ้โห เอ้ย รับได้รับได้เฮ้ย จิโต้เคลียร์บอล เฮ้ยเจ๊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 โอ้สวยโอ้โหเคลียร์บอลหาอะไรบอลไปอยู่ที่ทีมของฝ่ายตรงข้ามเลยฮะ มิสกิสวย มิสกิทาโร่มิสกิทาโร่ไปเลี้ยงบอลไป ระวังด้วยโอ้ยโดนเสียบ อะไรวะ สุดยอดจริงๆเลยนะครับมาที่ยิบนะสวย ส่งบอลให้มิสกิอีกครั้งหนึ่งมิสกิโดนเสียบเหมือนเดิมเลยโอ้โหแม่ง หนังม้วนเดิมชัดๆทาจิบนะทาจิบนะ tackle สวยทาจิบนะส่งไปส่งห่าอะไรวะเนี่ย ทาจิบนะโอ้ย โซดาเอ้ย laser tackle นะครับสวย มาซึบะ ตุกาส่งให้ซิเวอร์ซิเวอร์เปิด B zone ซิเวอร์ไม่ได้ทำหาเลยนะครับในแมตช์นี้ สวยหลบได้ดี หลบได้ดีหลบได้ดี ซิเวอร์ตั้งสมาธิไว้ มีสมาธิไว้ มา control pass ให้เฮียวกะจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหนึกว่าจะยิง tiger โอ้โหกำลังจะชาร์จยิง หมดโอกาสยิงเลยครับ เหมือนจะยิง tiger shot ได้นะเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดายโอ้โหบอมอยู่ที่วิกตอริโนอีกแล้ว มาซึบาสะรีบวิ่งไปซึบาสะวิ่งไม่ทันว่ะเปลี่ยนเป็นมัตสึยามะโอ้ฮะ อย่างเร็วครับแต่โดนโซดา laser tackle ไปได้ครับ laser pass ไปจังหวะนี้ สวยส่งได้ดีบอมอยู่ที่ซิลเวอร์หลบไปโอ้ โอเคหมดครึ่งแรกนะครับณตอนนี้นะครับเรานำมาสองประตูต่อศูนย์นะครับมาต่อที่ครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังเราจะยิงประตูเพิ่มได้หรือไม่มาติดตามรับชมกันดีกว่านะครับ มิสกัดมิสกิเสียบโอ้โห ชื่อแม่ง มิสกิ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 สวยนะครับได้ดี ส่งบอลไปมาบอลอยู่ที่ซิลเวอร์อีกแล้ว ซิลเวอร์หลบ ซิลเวอร์หลบโอ้โหหลบได้ดีหลบได้ดี โอ้โหเฮียวกะอยู่สกายเลยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน จะเป็นส่งให้เฮียวกะยิง tiger shot ได้ไหม control pass ไปจังหวะนี้บอมอยู่ที่ตีนเฮียวกะโอ้โหยิง มึงยิงอะไรเนี่ย โอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับสวยมากเลยครับส่งแบบ control pass มาแล้วถ้าเฮียวกะยิง Tiger Shot ได้เมื่อกี้โคตรเท่บอกเลยพุ่งชนไป เฮ้ยเฮ้ยระวังพุ่งชนไปอีกที มา Tiger Shot เผาขนไปจังหวะนี้ เฮ้ยเรียบร้อย อัดไปสองเม็ดแล้วนะครับเฮียวกะในแมตช์นี้นะครับโคตรเจ๋งนะครับ Tiger Shot แม่ได้เจอเยอรมันนี่แม่งยิงเหมือนแบบส่งให้เขารับอะ มาทาจิบานะเสียบไปไหนซึบาเสียบไปไหนเนี่ยวิกตอริโน่ครับวิกตอริโน่กัปตันอุรุกวัยครับโอ้โหอย่างพลิ้วครับแล้วเขาจะยิงแล้ว มานะครับลูกยิง Panther ของเขาโอเควากาชิมัสึขวาบอลมาได้ มามาซึมะมาซึยามะโอ้โหโดนเสียบอีกมาซึยามะกู โดนโขกโอเควากาชิมัสึเปิดบอลไปข้างหน้าไป โอเคมาบอลอยู่ที่ซึบาสะในจังหวะนี้ curve pass ไปจังหวะนี้มาสวยซิลเวอร์คองบอลได้ดีโอ้โหแม่งซิลเวอร์เล่นอะไรวะเนี่ย ซิลเวอร์แมตช์นี้มึงกากมากเลยนะเพื่อน โอเคทาจิบานะ tackle สวยสวย มาบอลอยู่ที่เฮียวกะ เอาดิเอาดิมา มาซิลเวอร์ มาหลบดี หลบดีๆ โอ้โหแม่งวิ่งกันมาเร็วมากครับโอเคอย่ามาเจ้าแจ๊ มาดิครับก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับสวยมาซิลเวอร์ยิงไม่เข้าก็เปิดไปดิครับ มา control pass ไปต้อง Tiger Shot แล้วสวยเฮ้ย โอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟไปได้นะครับน่าเสียดายจริงเฮียวกะโอ้ฮะ เฮียวกะ tackle ไม่ได้วะน่าเสียดายว่ะเมื่อกี้ ถ้าแบบ tackle กลับมาได้นะครับยัดไปอีกเม็ดนึงอาจจะเข้าก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราโดนสวนกลับนะครับ ซันเตียโก้นะครับโอ้โหชื่อแม่งเท่ว่ะ ทาจิบานะโอ้โหซันติโก้แม่งเอาเรื่องว่ะวิ่งริมเส้นนะครับ มาอิชิซากิโอ้โหทำห่าเลยเนี่ย มาจิโต้ไม่ทันนะครับโดนเปิดบอลมาโดนยิงโอ้โหโอเค วางจิบะสึคว้าบอลเอาไว้ได้ครับเปิดบอลไป มันว่ะมันว่ะโอเคเฮียวกะได้บอล เฮียวกะใช้ใช้การเล่นอันดูดันพาบอลไปโอ้โหดูดันตรงไหนวะเนี่ยยิบหายโดนสไลด์ง่ายมาก มิซากิโอ้โหโดนยิงไกล Panther Shot ระยะไกลโอ้โหอย่างดูดูแบบค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ แต่ดีนะครับวากาชิมัตสึของเราค่อนข้างที่เก่งนะครับมา curve pass มิซากิ โอเคบอลอยู่ที่เฮียวกะพุ่งชนไปทีนึง พุ่งชนไปอีกทีนึงสวยเดี๋ยวพูด Tiger Tiger Shot ระยะไกลแม่งเลยมันไส้ ไปเฮียวกะเฮียวกะวิ่งริมเส้นเดี๋ยวใจเย็นพุ่งชนไปทีนี้ อย่างเงี้ย เปิดบอลมาซิลเวอร์ volley โอ้โหเป็นลูก volley ที่โคตรเบาเลยนะครับซิลเวอร์เล่นอะไรเนี่ย โอ้ ไปต่อครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่ซิลเวอร์ ซิลเวอร์ทำไงต่อ เปิดวีโซนครับจังหวะนี้ เออสวย วีโซนจังหวะนี้สวยอย่ามาเจ้าแจ๊โอเคซิลเวอร์หลบได้สวย ถ้ายิงไม่เข้ามันก็ต้องเปิดนะสวย โอ้โหอือหือฮะ เลี้ยงบอลออกก็มีใช่ไหมครับโอ้โหซิลเวอร์เล่นหาเลยของมึงเนี่ยเอ้า แม่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไม่เข้าก็เป็นฝ่ายสนับสนุนไปครับมาบอลอยู่ที่ซึบาสะ โอ้ส่งกลับมาให้ซิลเวอร์สักลูกได้ไหมซิลเวอร์บอกขอยิงสักลูกได้ไหมในแมตช์นี้อ่ะโอ้โหมิสกิ มิสกิทาโร่แม่งทำหาอะไรไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหซึบาสะเสียบยังเสียบไม่ได้เลยนะครับระดับโลกนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ ซึบาสะสวย มาโคพาร์จากซึบาสะ ส่งมาที่ซิลเวอร์นะครับ ผมเห็นเฮียวกาอยู่ข้างบนโอ้โหหาเอ้ย โอเคมันเลี้ยงบอลออก มาญี่ปุ่นได้บอลในจังหวะนี้ครับมาส่งไปซิลเวอร์ไปเอาบอลมาไป โอเคหลบไปทีนึง ก็บอกว่าอย่ามาจะจูดีแทนด้วย โอ้ มาจิมาน่าไปตามมาบอลมาสวย อยู่ที่ซึบาสะหลบไป ได้ช็อตแม่งเลยย่า อึ้งไป โอ้โหแม่งคว้าไม่ได้น่าเสียดายจริงนะครับเวลาจะหมดแล้วครับเหลือเวลาทดเวลาบาดเจ็บนะครับสามนาทีแบบปลอมๆและแล้วนกหวีดก็ประหมดเวลาที่เรียบร้อยนะครับญี่ปุ่นชนะมาได้สามต่อศูนย์นะครับ อุรุกวัยแพ้ยับเลยนะครับโอ้โหมันจริงๆนะครับในแมตช์นี้นะครับ แม่งลุยระดับโลกแล้วก็เจอเดี๋ยวผู้เล่นเก่งๆนะครับมาทีมต่อไปเราจะต้องเจอกับอิตาลีนะครับรู้สึกว่ากัปตันจะเป็นผู้รักษาประตูด้วยนะครับไอมอนี่นะครับ มือของเขานะครับเป็นท่าไม้ตายรับลูกโดยการใช้มือเดียวนะครับเก่งนะครับค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยนะครับมาในคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับดูเหมือนว่าจะมี Tiger Shot มาให้ใช้แล้วนะซิลเวอร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย